หนุ่มอินเดียคนหนึ่งนะคะ เมาแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระศิวะ ไปเอางูมาคล้องคอสุดท้ายถืองูตอดลิ้นไปบ่รอดเสียชีวิตสลดหน้ากล้อง เพื่อนๆเมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอดมินแล้วเมาแล้วไม่พูดเยอะก็หลับค่ะ แต่มันจะมีคนบางจำพวกนะคะ ที่แบบเมาแล้วซ่าชอบลองดี เมาแล้วตั้งตนเป็นเทพเจ้า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหนุ่มอินเดียคนนึงค่ะ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำนักข่าวต่างประเทศได้ออกมารายงานว่า ชายวัย 22 ปีชาวอินเดียนะคะ เสียชีวิตหลังจากถูกงูกัดขณะถ่ายวิดีโอตอนเล่นกับงู ภายในวิดีโอนะคะ เผยให้เห็นว่าชายหนุ่มคนนี้นะคะกำลังเล่นกับงูทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพมึนเมา โดยเขาได้ทำตัวคล้ายกับเป็นพระศิวะ แล้วก็นำงูเนี่ยมาพันไว้รอบคอ แล้วก็ข้อมือของตนเอง พร้อมกับทำท่าทำทางหยอกเล่นกับงู แถมพี่แกยังสูบบุหรี่แล้วก็ตีงูไปเล่นไปด้วย ตีเล่นเป็นหมาเลย งูที่ถูกกระตุ้นด้วยการตีและหยอกเล่นหลายครั้งนะคะ ก็ได้ตอดเข้าไปที่ลิ้นของชายคนดังกล่าวนะคะ อย่างรุนแรงตามสัญชาตญาณจนทำให้เขาเสียชีวิตภายในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งภาพทุกอย่างนะคะ ได้ถูกบันทึกเอาไว้ภายในกล้อง โดยคลิปดังกล่าวนะคะ มีความยาวประมาณ 4 นาที และถูกแชร์ต่อจนกลายเป็นไวรัลต่อสายตาคนจำนวนมาก หลังจากการเสียชีวิตนะคะตำรวจได้นำร่างของเขาไปส่งชันสูตรพร้อมระบุว่า เมื่อได้รับข้อมูลว่ามีผู้เสียชีวิตจากการถูกงูกัด เราก็ได้ทำการส่งศพเข้าสู่กระบวนการชันสูตรต่อไป